One, two, three, come on!
Come on, come on.
รุ่นนี้จะเป็นแคเรียนะครับรุ่นเดี๋ยวผมจะให้ดูชิ้นนี้นะครับ เวลาถอดครับตัวนี้จะเปิดหน้ากากได้ก็เปิดหน้ากากนี่ออกมาก่อนแล้วก็ดึงฝานี่ออกมาเลย ก็วิธีต่อไปครับถอดกรอง อากาศครับ มีน็อตอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวครับ นี่อีกหนึ่งครับ นะครับ นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่ง หลายมือละไม่รู้ใครถอดน็อตไปไหน ถอดแล้วก็ดึงได้เลยครับเวลาปลดจากข้างบนครับมันมีกิ๊บอยู่ครับแบบนี้ นะครับ ให้เรายกขึ้น ดันแล้วก็ยกขึ้นครับ ดันแล้วก็ยกขึ้น แล้วก็หลุดออกมาครับ ตรงนี้จะมีน็อต2ตัวนะ ก็ เมื่อถอดออกมาแล้วแบบนี้ครับรุ่นนี้ถาดน้ำจะถอดไม่ได้นะครับเป็นชุดเดียวกัน ต่อไปก็ให้เราถอด บานตัวนี้นะครับจะมีแง่งนี้อยู่ ดันครับ มาถอดตัวนี้แล้วก็ มาถอดมอเตอร์สายใบพัดเมื่อกี้นะครับ จะมีน็อตคุมอยู่2ตัวครับตัวในกับตัวนอก ต่อไปถอดนี้ครับ สไลด์ถอยหลังครับแล้วก็ดึงออก นะครับ ดึงสไลด์ถอยหลังแล้วก็ดึงออกสไลด์ถอยมาด้านหลังนี่ครับ ครับ ครับ เอาไว้ตรงสไลด์ นี่ครับ ถอดเพื่อที่จะล้างใบพัดนะครับ รุ่นนี้ก็ถอดประมาณนี้ครับ ไม่ยากครับรุ่นนี้เป็นแอร์เก่า ก็น็อตไม่มีแล้วเดี๋ยวผมต้องหามาใส่ให้เขา ลายมือครับ ต่อไปครับก่อนจะล้างครับเก็บชุดอุปกรณ์ ไฟฟ้าสักหน่อย นี่ครับผมก็จะเอาถุงครอบขึ้นไปเลย นะครับ แล้วก็คุมขึ้นข้างบน นะครับมือใหม่นะครับ คือ ใครที่ไม่ชำนาญครับ เห็นไหมครับ นี่ครับผมเก็บก็จะได้ประมาณนี้นะ คือถุงมันใหญ่นี่ครับก่อน แล้วก็คุมพวกถุงนี้หมดแล้ว ก็ เวลาล้างใช่ไหมครับก็ฉีดได้ปกติเลย ข้างบนแล้วก็ข้างในนะครับ พวกคอยนี่ฉีดได้ปกติ ก็พอเวลาล้างมุมนี้ก็เลี่ยงๆหน่อยครับเพราะอุปกรณ์ไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ เวลาล้างใบพัดใช่ไหมครับ อีกมือหนึ่งนะครับอย่าอีกมือหนึ่งให้ล้วงไปจับใบพัดแบบนี้ แล้วก็อีกมือบีบหัวฉีดได้ตามสบายอย่าปล่อยให้ใบพัดฟรีนะครับถ้าเราไม่จับเวลาฉีดมันจะหมุนฟรีมอเตอร์ เสียหายแน่นอนครับ จับไว้อย่างนี้ครับแล้วก็เถิบไปนิดๆครับ แล้วก็ฉีดไปเนี่ย ใช้นิ้วขีดครับแล้วก็ฉีดไล่ไปฉีดไล่ไปนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปที่พี่เขา ล้างมาเนาะใช้มือเนี่ยขีดนิดๆแล้วก็ฉีดไล่ไปครับ โอเคนะครับการถอดรุ่นนี้ก็ไม่ยาก เดี๋ยวผมมีโอกาสได้ถอดชุดไหนรุ่นไหน เดี๋ยวผมจะถ่ายลงเก็บไว้ให้นะครับเผื่อบางทีตรงกับรุ่นบ้านท่าน ท่านอาจจะได้ไปทำเองได้ประหยัดงบค่าใช้จ่าย นะครับผม นี่ผมก็หุ้มผ้ายางเสร็จแล้วนะครับก็ผ้าใบใครมีผ้าใบหรือผ้ายางก็สอดไว้ใต้หลังแอร์ ขอบนี้นะ เห็นไหมครับเวลาจะฉีดล้างใบก็ใช้มือข้างซ้าย ล้างใบไว้แล้วก็ข้างขวาก็ ฉีดไล่ใบไปเลยครับ ก็เมื่อเวลาล้างเสร็จนะครับ ก็ฉีดท่อเดนด้วยครับ ล้างท่อเดนให้เขาด้วยจะได้ไม่อุดตัน เพราะว่า รุ่นนี้อาจถอดไม่ได้นะครับ ต้องล้างท่อเดน ได้แล้ว นี่ก็ล้างเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมใส่ท่อน้ำทิ้งกลับด้วย นี่ตัวที่ว่าถอด ท่อน้ำทิ้งไม่ได้นะครับ จะประมาณนี้ ถ้าเผื่อใครอยากจะล้างเองนี่เราจะทิ้งไว้ให้แห้งก็ได้นะครับ แล้วค่อยประกอบ หรือถ้ารีบก็ โบโวครับ มาเป่าให้แห้ง แต่เวลาเป่าก็จับพัดลมด้วยนะครับ เพราะว่าเป่า แล้วพัดลมตัวนี้มันจะหมุนตามด้วย ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวประกอบก็คงไม่ต้องแล้วเนาะ ก็ยังไงก็ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้ามีประโยชน์ก็กดแชร์ไปด้วย งั้นก็ขอขอบคุณก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ผมพ่อน้องก๊อตจินะครับ คือมีพี่ๆหลายท่านถามเข้ามาว่า เวลาเราจะฉีด คอยล์ร้อนด้านนอกครับ ต้องทำยังไง ถ้าไม่ใช่ช่างนะครับ ผมแนะนำครับให้ฉีด ได้หมดเลยครับ ตัวที่เป็นคอยล์ร้อนนะครับ ที่เป็นแผงแบบนี้นะครับ แต่เมื่อ เราฉีดแล้วใช่ไหมครับ ชุดอุปกรณ์ไฟฟ้า จะอยู่ ทางฝั่งนี้ครับ ฝั่งคอมนะครับ ผมจะเปิดดู เห็นไหมครับ ซึ่งเวลาเราจะฉีดนะครับ ถ้าใครสะดวกเปิดฝาบนครับ ฉีดก็ฉีดได้เลย ฉีดจากข้างบนเนี่ยครับ ลงไป แต่มอเตอร์อย่าฉีดนะครับ แต่ถ้าไม่สะดวกฉีดจากข้างบนใช่ไหมครับ หรือบันไดเข้าไม่ถึง ก็ให้ฉีดพวกแผงเนี่ยฉีดเข้าไปได้เลยครับ แต่ว่าปรับหัวบานๆนะครับ เดี๋ยวผม จะ ฉีดให้ดูนะครับ ทั้งแบบฉีดทางข้างบนแล้วก็ แบบเปิดฝาบนไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับผมจะ นี่ครับ ส่วนมุมนี้ใช่ไหมครับ จะเป็นพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าแผงมันก็จะอยู่งี้ เราฉีดได้เลยครับ แต่ว่า เวลาฉีดใช่ไหมครับ ปรับให้น้ำมันบานๆนะครับ ถ้าว่าไม่บานเดี๋ยว แผงมันจะล้มเอาครับ ฉีดได้เลยครับ แต่ว่ามุมนี้ครับ มุมข้างนี้ครับ ไม่ต้องไปเน้นมันครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปถูกอุปกรณ์ไฟฟ้า ไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ครับ เราหลีกเลี่ยงมันหน่อยครับ แล้วก็ฉีดไล่มาได้เรื่อยๆครับ นี่ครับเป็นวิธีการ ฉีด โดยที่ว่า ฉีดภายนอกนะครับ เพราะว่าบางทีหน้างานเราไม่สามารถ ขึ้นไปถอดฝาบนได้เพราะบันไดเราสั้น ฉีดข้างนอกนี้ได้เลยครับ แต่ก่อนจะทำงานทุกครั้งก็ให้ปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าให้ดีนะครับ ส่วนตัวที่ ผมจะฉีดจากข้างในครับถ้าเป็นไปได้ครับให้ฉีดจากข้างในดีกว่าครับ เห็นไหมครับฝั่งนี้จะเป็นพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าข้างล่างก็จะเป็นคอมเพรสเซอร์ เหมือนกันครับถ้าเราฉีดจากข้างใน เห็นไหมครับ แต่เราอย่าฉีดมอเตอร์นะครับมันมีมอเตอร์คอยล์ร้อนอยู่เห็นไหมครับ หลีกเลี่ยงครับ ฉีดได้เลยครับ ไม่ต้องกลัวอะไรนะครับสำหรับมือใหม่ที่ว่าอยากจะประหยัดงบช่วงนี้นะ ถ้าเราฉีดจากข้างในแบบนี้ครับมันจะสะอาดกว่าเห็นไหมครับน้ำจะพุ่งออกมาข้างนอก ถ้าเราฉีดจากข้างในมันก็ คือพวกเฟรมอะไรพวกนี้ครับ นะครับถ้าเราฉีดจากข้างใน นี่แหละครับ บางคนถามว่าเวลาล้างต้องถอดฉีดจากข้างในดีไหมถ้าฉีดจากข้างในได้ก็ฉีดจากข้างในดีกว่าครับ อันนี้เป็นกรณี ที่ว่าฉีด จากข้างในไม่ได้นะครับ เนี่ยผมจะให้ดูเวลาเราฉีดมุมนี้ใช่ไหมครับมันจะมีแผงกั้นอยู่ นะครับ มันก็จะไปชนแผงชุดตรงนี้มันจะไม่เข้าข้างในครับ มันมีกาดป้องกันอยู่แล้วครับแต่ถ้าหลีกเลี่ยงได้นะครับก็ขอให้หลีกเลี่ยงมันหน่อย โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ผมแนะนำเพียงเท่านี้ครับง่ายๆเผื่อใครที่ว่าอยากจะล้างแอร์เองนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมยังไงก็กดไลค์กดแชร์นะครับบอกให้คนอื่นได้รู้มั่ง เผื่อจะได้เป็นประโยชน์กันครับ การให้นะครับเท่ากับได้นะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นครับแล้วพบกันใหม่ คลิปหน้าครับขอบคุณนะครับ